สวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวโรงงานเฉาก๊วยกันนะคะ โรงงานเฉาก๊วยชากังราว โรงงานเฉาก๊วยตั้งอยู่ที่บ้านหนองปริง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ตรงข้ามกับอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะคะ เลี้ยวซ้ายจากถนนใหญ่มาประมาณสักแปดร้อยเมตรนะคะ สรรพคุณของเฉาก๊วยที่เรารู้กันดีอยู่แล้วก็คือ ช่วยแก้ร้อนในกระหายน้ำ นอกจากนี้ยังช่วยขับเสมหะ แก้คลื่นไส้ แก้เบื่ออาหาร แล้วก็ลดไข้แก้ตัวร้อนนะคะ ลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อ ลดอาการตับอักเสบ ลดอาการไขข้ออักเสบต่างๆ และยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ โรงงานเฉาก๊วยจะอยู่ขวามือด้านหน้าของเรานะคะ แต่ไม่อนุญาตให้นำรถเข้า เราต้องจอดรถไว้ฝั่งตรงข้าม แล้วก็เดินข้ามไปนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนซื้อเยอะๆ ก็จะมีพนักงานเข็นมาส่งที่รถให้เรานะคะ โรงงานเฉาก๊วยจะผลิตวันต่อวัน และผลิตตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเท่านั้นนะคะ ไม่มีการสต็อกสินค้าเอาไว้ ครึ่งวันก็ขายก็ขายหมดแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนมาซื้อตอนบ่าย ก็เสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยค่ะ ว่าแล้วก็มาซื้อเฉาก๊วยกันเลยค่ะ
ที่ไว้ในตู้เย็นค่ะ
เชื่อวันในตู้เย็น ก่อนจะกลับก็กินหมดพอดี <laughs> เอาเด็กเด็กกินกันซื้อไหม เอาเซ็ตให้มาทำสแต็กนะ สองเลยสองเลยสองเลย
สี่สิบสามบาทค่ะ แปดสิบห้าค่ะ
แพ็คเล็กเท่าไหร่แพ็คใหญ่เท่าไหร่อะคะ
คู่ละแปดสิบห้าค่ะ
ใหญ่ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งนะ
ร้อยยี่สิบแปดค่ะ เล็กสี่สิบสามจ้ะใหญ่แปดสิบห้า
เล็กสี่สิบสาม ใหญ่แปดสิบห้า เฉาก๊วยจะอยู่ในอุณหภูมิปกติได้ สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมงนะคะ ซื้อปุ๊บต้องแช่ปั๊บกันเลยนะคะ แต่ถ้าแช่เย็นในอุณหภูมิ หนึ่งถึงสอง องศาจะอยู่ได้นาน เจ็ดถึงสิบห้า วันเลยนะคะ สรรพคุณมากมายขนาดนี้ไม่ทานไม่ได้แล้วนะคะ มาทานเฉาก๊วยด้วยกันนะคะ เฉาก๊วยชากังราวกำแพงเพชรค่ะ